สวัสดีครับผมเก่งไกลเดอร์ อยากลองครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เก่งไกลเดอร์ .com ครับ ครับสวัสดีครับผมเก่งไกลเดอร์นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ ที่อะไรครับตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่
พัทยาบันจีจัมพ์ครับ
พัทยาบันจีจัมพ์นะครับก็วันนี้ก็มาครั้งแรกนะครับในชีวิตเลย ครับก็พี่เขาก็ช่วยแนะนำครับวิธีการเล่น ผมก็ไม่เคยเล่นครับเคยเล่นแต่พารามอเตอร์และพาราไกลดิ้งกับอากาศยานแต่แบบนี้ไม่เคยครับแต่ก็อยากลองครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตน่าจะมาลองแล้วก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะที่ ดูคลิปอยู่นะครับที่ทางไม่ว่าทุกช่องทางนะครับทางโลกโซเชียลมีเดียก็ ลองมาที่นี่ครับที่นี่หาไม่ยากแล้วครับที่พัทยานะครับ <laughs> ตอนนี้จะเป็นวิธีขั้นตอนนะของการที่ จะกระโดดลงมา <laughs> ความสูงเท่าไหร่ครับที่นี่ครับ60 เมตรความสูง60 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูครับว่าสูงแค่ไหน60 เมตร เก่งไกลเดอร์
kengglider.com
ครับแล้วเจอกันข้างในเว็บไซต์ครับตอนนี้ก็กำลังเลื่อนขึ้นเรื่อยๆครับ60 เมตรครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าครั้งแรกในชีวิตครับก็ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงจะรู้สึกว่ามันดึงแล้วครับตอนนี้ <laughs> มันไม่ดึงนี่เหรอ ก็ที่นี่เป็นบันจีจัมป์นะครับก็จะมีคนมาเล่นนะครับบ่อยมากนะครับก็ ที่นี่ผมเห็นดาราหรือใครมาเล่นกันเยอะมากครับผมก็อยาก จะมาเล่นเหมือนกันครับ ก็เห็นมานานแล้วครับยังไม่เคยเลยครับก็อยากลองโดดดูสักครั้งหนึ่งครับ ถามว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นไงก็ เดี๋ยวต้องลองโดดดูครับวันนี้ของอาจจะขึ้น มีน้องชายคนนึงครับขึ้นมาให้กำลังใจนะครับ โอ้เอเนอร์ลีเริ่มสูบฉีดแล้วครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่จะโดดครับ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้โดดครับเห็นนั่งน่าเครียดจังครับ โอเคครับตอนนี้หยุดแล้วครับ
เรียกหมดนะ
จับเนี้ยครับ โอ้ ครับคุณผู้ชมครับเก่งไกลเดอร์ครับก็จะเห็นข้างล่างครับ ยอดจริงๆครับ ครับเก่งไกลเดอร์ .com ครับ เก่งไกลเดอร์ .com สุดยอดครับคุณผู้ชมต้องลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับมันเป็นอะไรที่บอกไม่ได้จริงๆครับ มันเหมือนว่าเรากำลังจะ สุดยอดครับนี่นะครับบันจีจัมครับ เป็นความรู้สึกที่ต้องโดดอีกครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยครับที่เว็บไซต์ kengglider.com ครับว้าว ยอดครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆเคยแต่บินครับไม่เคยโดดแบบนี้ไม่มีร่มช่วยด้วย มันบอกความรู้สึกไม่ได้ต้องมาลองเองแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเท้ามันกำลังจะหลุด เคยเห็นนะครับว่าเขาโดดอยู่ในทีวีครับทำไมก็ต้องร้องมันต้องร้องจริงครับถ้าเราไม่ร้องนะมันจะไม่มัน <laughs> เดี๋ยวพี่ๆก็มารับแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็จะเห็นว่า <laughs> มี พี่ๆกันหลายท่านเรามาช่วยกันตรงนั้น ดังมากเลย ขอบคุณมากครับ มันบอกไม่ได้จริงๆครับตอนนี้มีหนึ่งสาวนะครับกำลังจะ ทำการโดดนะครับ ก็ ครั้งแรกของเขาด้วย <laughs> สุดยอดพี่
ไม่เหมือนกับบินนะ
มันไม่ต้องพูดอีกแล้วสุดยอดจริงๆนี่ท่านนี้หรือเปล่าที่จะโดด <laughs> ไม่ใช่ครับ ท่านที่จะโดดไปอยู่ทางนี้ครับ เป็นไงบ้างครับเห็นแล้วโดดเห็นโดดแล้วเป็นไงบ้างครับ นี่ครับท่านนี้นะครับเขามาจากกรุงเทพนะครับ
ก็
ก็
โดดคู่นะ
อยากจะโดดครับ
นี่ไงโดดคู่กับพี่เก่งอ่ะเดี๋ยวพี่เก่ง
อยากโดดป่ะ
หญิงไม่ยอมโดดเขาอยากโดดแต่ว่า
เราไม่โดด กิโลนะ
ครับตอนนี้น้องเขานะตัดสินใจแล้วที่จะโดดนะครับ ก็ได้น้องชายผมนะโดดเป็นเพื่อนแดเนียลครับ
ไม่ใช่เขาจะมัดให้ เขาจะมัดให้
มัดยังไง
มัดเอวมัดเอว
ใช่เขาจะมัดให้ เขามืออาชีพ
ระวังมันร่วงนะเว้ย
โอ้ต้องโทรบอกทางบ้านด้วยครับ
ส่งทางบ้านด้วยนะ
ตอนโดด
บอกบ๊ายบายแล้ว
กินอะไร
เก่ง
ครับน้องเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงยังไงเนี่ย
ขอกล้องขอกล้องผมเอากล้องมาด้วย
ไปเดี๋ยวขึ้นไป
จะโดดยังไงครับโดดคู่เหรอครับ
ปล่อยได้ครับหนึ่ง
เอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้นี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวมาใส่ หน้าเนี้ย
ดูหน้าแดงครับเนี่ย
โดดมาแล้วนะครับรอบนึงแต่
เออแต่วันนี้มีสาวโดดเป็นเพื่อนนะไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่รู้ไม่กล้า กลัวหนักกว่าเก่าอีก
ยังมัดผมยัง
เอาเกี่ยวกันเนอะ
กลัวรัดผมหายใจไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวนะผมจะให้แดเนียลนะเอากล้องขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อแทนสายตาคุณผู้ชมนะว่าโดดลงมามันเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ผมก็โดดไปแล้วนะครับ
วันไปนั่งดิ
เดี๋ยวขึ้นไปกับแดเนียลแล้วก็
เอาแบบว่า
เพื่อนๆนะครับ
ท่อนล่างจุ่มน้ำอ่ะเอาไปทำอะไร
ครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้น้องชายผมกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถามน้องชายก่อนอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
แต่เป็นน้องชายไปแล้ว เดี๋ยวมาเข้าฝันเขาบอก เดี๋ยวผมจะไปเข้าฝันครับ
คือรุ่นนี้ไม่ต้องจุดธูปแล้วมาเองครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูน้องชายผมนะแทนสายตาคุณผู้ชมลงมาครับ
จะไปหลอนหนึ่งที่ครับ
และอย่าลืมนะครับติดตามผมได้ที่เว็บไซต์ kengglider.com
ยังไงก็กิน เฮ้ หนักเท่าไหร่
87
40
เอาละครับกำลังขึ้นนะครับ
เอาสิ่งเดียวไม่ได้อะ
รู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ความสูงครับกำลังขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยพี่เอาครึ่งเดียวไม่ได้
กำลังลาจากพื้นครับ
เฮ้ย พี่จับได้แล้วพี่ก่อนนะ
พี่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ไม่ต้องมากอดผมผมกอดพี่แน่แน่ พี่จะสลบไหมเนี่ย กำลัง ลาพื้นอย่างช้าๆครับค่อยๆขึ้น นี่ยืน
เฮ้ยมันวิวมากเลยอะ
ระ ฟังนะพี่
เสียวมากเลยอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
กอดไว้ก่อนละ พร้อมไหมพี่ พี่เป็นไรวะ โอ้ สนุกมากครับโอกาสนี้หายาก ลงมาหน้าแดงทุกคนครับ คนให้กำลังใจ เหมือนจะอ้วกเล็กน้อย
ยังไม่สุดเลย
กันแล้ว เดี๋ยวใกล้ เอาละครับ เก่งครับไม่ต้องเก่งแล้ว
อย่าเก่งอย่าคืนนี้เยี่ยวเหนียวนะ เยี่ยวเหนียว
ลงมาแล้วครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนี่ทำพี่ใช่ป่ะ
เอาแล้วแกะขา
kengglider.com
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 โอ้ยโอ้ยพี่แขน บิดเข้าไป
ดูแล้วคุณผู้หญิงนะครับโอ้โหดูสีหน้า
หน้ายังตึงไม่หายเลย
เอาชนะความกลัวได้แล้ว ครับก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับก็ตรงนั้นนะเขาก็เรียกว่าบันจีจัมนะครับอยู่ที่พัทยาเนี่ยครับแต่คุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากมาเล่นก็ ลองเข้ามาเล่นได้นะครับที่นี่นะครับก็ไม่ยากครับหรือว่าถ้ามาไม่ถูกก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์ kengglider.com ครับลองหาข้อมูลดูครับ สำหรับวันนี้ครับในคลิปนี้ในการเล่นบันจีจัมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ลองสำหรับคราวหน้าจะพาเพื่อนๆไปเล่นที่ไหนกันอีกกีฬามันๆอีกก็ลองติดตามชมดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ บันจีจัมนะครับ ผมน้องชายแล้วก็มีหลายๆคนครับวันนี้มาเล่นกันด้วยนะครับบันจีจัมก็เมื่อสักครู่นะครับ เราโดดกันไปแล้วนะครับแล้วเราก็ได้อันนี้นะใบ certificate นะครับสำหรับ ผู้ที่ทดสอบจิตใจนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างบนนู้นนะครับ นะเรา 60 เมตรครับเราได้ทำการโดดลงมาเรียบร้อยนะครับแล้วคุณผู้ชมก็ได้เห็นว่าภาพบรรยากาศเป็นยังไงครับกล้องติ้ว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 เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากติดตามนะครับหรือว่าเล่นกีฬาแบบนี้บ้างหรือว่าหาข้อมูลไม่ได้ก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์
kengglider.com kengglider.com
แล้วเจอกันที่เว็บไซต์ครับสวัสดีครับ กรุณาคลิก ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างวิดีโอฉบับนี้ แล้วเจอกันด้านในเว็บไซต์ครับ